สวัสดีพี่น้อง มาเบิ่งเด้อบรรยากาศ คอนวอยกำลังสิกินข้าวพี่น้อง มาอีก พอ พอ นี่ตันหน้าบ้านเขาก็สิมีรถเข้าออกบ่อนประตูลูดๆ นี่
อันนี้เพิ่นบ่เปิด
บ่
นี่ก็มีมอเตอร์ไซค์
อุ้ย เจ๊กรกินข้าวนะพี่น้อง เจ๊กรกินข้าวพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ๊กรเด้อ ใส่กับข้าวเขา
มีแนวเดียวนี่ละ
พระอธิการบุญเต็มอยู่ไส ยกมา พระอธิการบุญเต็ม พระครู เนี่ย พระอธิการบุญเต็มพี่น้อง ประภัสโร
เจ้าก็ก้มจักหน่อยเนี่ยเถาะ
เออ
ก้มบึบลงนี่เจ้าบ่ได้กินนะเนี่ย
กินข้าวว่าแม่นยัดนุ่น เฮ็ดงานว่าแม่นอันคนนอนบ่ตื่น บุ้ย แกงบักเขือพี่น้อง เห็นบ่ หมูตอนใหญ่ๆ นะ ขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อ พี่น้องในช่องข่อย 1,100 คนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ช้อนบ่มีบ่
มีแต่บ่วง
เอาลงมาฉันพระกยาหารพะยะค่ะ พระอธิการบุญเต็ม ก็คือบ่ยกหม้อใหญ่มาโลดสัว
หาซ้ำใหญ่
เออ เออ ติ๊กน้ำมานำ เดี๋ยวติ๊กน้ำก่อน เดี๋ยวหยิบแก้วก่อน ไป เอาสาดมาปูเนี่ยสัว
ปูไหม
สาดสั่นนะ
ปูหน้าหนามไหม
พี่น้องทีมงานเฮานี่
แม่ กินข้าวครับ
กินข้าวเด้อ
อีกผืนหนึ่งไหมแม่ แม่
มากินข้าวแม่
นี่แม่ไว้ไหนเห็นกินข้าวเนี่ยเสีย
เจ๊อิ่มแล้วบ่ เอ้า เจ้าคืออิ่มไวแท้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง บุ้ย คักบ่บัดนี้หั่น นี่แหละพี่น้อง ชีวิตหมอลำกินกันจังซี่แหละเนี่ย บุ้ย แกงมะเขือนะ นี่ข้าว เอาปู ปู
เอายำเข้าไปครับ
ส้มหมู
หมูเนี่ยน่ะมาครับตัวนั้น
นี่
เรื่องอะไรตัวนี้ไหม
มันสิฮอด
ฮอดคือเก่า
อันนี้ของป๋าเต็มเด้อ แยกเด้อ เอามาให้เพิ่น กินบ่อิ่มเด้
บ่ บ่ อันนั้นของพระอธิการบุญเต็มนั่น เจ้าอาวาส เชิญฉันพะยะค่ะ
อย่าไปหยาบเรา
เด้อ
ต้องว่ายังฟังกับบ่รู้เรื่อง
เราเว้าผู้ไทย มาแม่มา
บอดน้ำบอด
อุ้ย ข้อยก็สิกินนำเขาจักสองสามคำเนี่ยพี่น้อง ข้อยต้องรีบฟ้าวไปอาบน้ำ เอา เราไปหวีถิ่มเป็นหยังซ้อนหั่น
มีไหมบ่
แกงบักเขือพี่น้อง
ให้เขาน้ำ ใส่กระดอกกระแด กินอยู่เบิดมือเป็นกินแล้วก็เยี่ยวก็ขี้อยู่หั่นนะ
<laughs> เขาก็เลยมีไฟใส่ว่าไฟ
นี่ดาราช่องข่อยพี่น้องเนาะ ข่อยสิพาบ่าวเมฆไลฟ์สด <laughs> ดาราช่อง
เสียลิขสิทธิ์เพิ่นน่ะ
บ่ ให้อยู่ดอก 20 บาท เลี้ยงข้าวอยู่ซุมื้อกะถ่ายให้เนี่ย บุ้ย ตอนหมูนะพี่น้องนะ เนี่ย
หมูน่ะบ่ยังดอกพี่น้อง แต่ว่าตอนบักเขือน่ะบ่แน่
เออ พระอธิการบุญเต็ม กินข้าวบัญญัตินุ่นนะ
ไปใช่แล้วพ่อนาย ไป
เฮ็ดงานปันเมาตุ๊ด
หาปลาเขาต้องกินนะ
งานวันจะพาบ่บัด
<laughs> เฮ็ดงานบ่ปันกายภาพบำบัด
กินข้าววันนักเลย
ยังความไว้เตี้ย เออ
งมไว้
เอาส่วน
มันเป็นเงียน
เสื้อฟังเราเนี่ย เราเป็นผู้ใหญ่ เกิดโดนเด้ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย สิหาไสได้กินข้าวนอกบ้านนี่ นี่ริมทางได้นี่
เจ๊
แซ่บแซ่บ
เว้ย แต่มันจะเสียหิวเด้
อ้าว
กินน้ำก่อนท่านนะ มันจะเสียหิว
ยกกระติกน้ำมาใกล้ๆ เลยนะ
หาอยู่นี่ล่ะ แล้วมันก็แล่นมาหา
ผมไม่แห้ง แต่ว่าบ่อิ่มเนี่ย ปั้นเดี๋ยวบ่อิ่ม
พี่น้องได้นี่ พี่น้องเพิ่นปันฝาแฝดกันเนาะ หน้าตาคล้ายคลึงกันอีหลี อันนี้อ้ายพี่น้อง อันนี้น้องชาย โสดทั้งคู่พี่น้อง อันเอฟซีผู้ใดยังอันมักบ่าวคู่นี้ก็ทักมาเด้อ บ่าวนัดสิเอาเบอร์โทรให้ <laughs> เอาปากเขาแตกว่ากินหยังคือเป็นเจ็บเจ็บเนี่ย
มากินข้าวบ่ คือถาปลาใน
อร่อยอยู่ แกงมะเขือ กินข้าวบัญญัตินุ่น เฮ็ดงานว่าปันกายภาพบำบัดเว้ย <laughs> เว้าเล่นดอกเด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม่วน เว้าหยอก 1,100 เดือนเดียวเด้
แซ่บครับพี่น้อง
อันนี้แม่นหลุมจิ๋วคือว่ามันสำปะหลังฝังอยู่นานี่สู
หลุมอุกกาบาตครับ
<laughs> บุ้ย ดูพระครูบุญเต็มกินนะ ปีหน้าจะได้เป็นพระครูแล้วพี่น้อง ปีนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ ถ้าเลื่อนยศอยู่ เนี่ย มาเด้อพี่น้อง เจอกันเด้อ บัดนี้กินข้าวริมทางอีหลีพี่น้อง ถนนลาดพร้าว สำหรับคลิปนี้บ่าวนัทฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารับชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ